รางวัลที่1นะครับ กับ Top Branch Sale Award 2022 ประจำไตรมาสที่ 3 ครับ ประจำไตรมาสที่ 3 นะครับ รางวัลที่ 1 ได้แก่สาขาอะไรครับน้องเนยครับ
รางวัล Top Branch Sale Award รางวัลที่ 1 ได้แก่ สาขา The Letter Post Service ปตทแพรกษา จังหวัดสมุทรปราการ โอ้โห ขอแสดงความยินดีนะคะ กับพี่ๆ TL 00383 นะคะ สาขาปตทแพรกษา จังหวัดสมุทรปราการ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะกับอันดับที่1นะครับ
ค่ะ
ก็ที่แพร่กษานะจริงๆอยู่ที่ปั๊มปตทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับสาขานี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าของรางวัลที่มีที่พี่เขาได้รับเนี่ยเราจะลงพื้นที่นะครับ แล้วก็ไปมอบให้นะครับ
ค่ะ
ก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับสำหรับสาขาอื่นๆแล้วก็สำหรับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ ของรางวัลที่พูดถึงสำหรับอันดับที่1เนี่ยมีอะไรบ้างครับน้องเนยครับ
โอ้โห ลำดับที่ 1 นะคะ โล่รางวัลค่ะ ระบุลำดับที่ 1 นะคะ น้ำหอมชาแนลมูลค่ากว่า 4,000 บาทนะคะ แล้วก็เครดิตเข้าระบบมูลค่ากว่า 10,000 บาท gift set พิเศษพิเศษนะคะ ที่จัดขึ้นนะคะ จาก The Letter Post Service อีกมูลค่ากว่า 5,000 บาท เยอะมากๆนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับทุกท่านทุกรางวัลเลยที่ได้ในรางวัล Top Branch Sale Award ประจำไตรมาสที่ 3 ของเราค่ะ